ส้ม orange ค่ะ มังคุดค่ะ mangosteen ค่ะ ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยส้ม ส้ม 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 แอปเปิ้ล มะละกอ กล้วยส้ม สวัสดีค่ะ พี่ปันนะคะ อยู่ชั้นอนุบาล 2/1 ค่ะ เลขที่ 15 ค่ะ วันนี้เมย์จะมาวาดผลไม้ที่เมย์ชอบกินกันเลยค่ะ ผลไม้มีประโยชน์มากๆ เลยค่ะ เพื่อนๆ รู้ไหมคะ ผลไม้มีประโยชน์นะ แล้วก็นอกจากอร่อยแล้วยังมีประโยชน์ด้วยนะคะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง เดี๋ยวเราลงมือวาดกันเลยค่ะ วาดส้มนะคะ นี่ค่ะได้แล้วค่ะรูปกลมๆ เดี๋ยวพี่ปันก็จะวาดต่อไปกับก้านกันนะคะ นี่ค่ะได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาวาดมังคุดกันเลยค่ะ นี่ค่ะผลไม้ที่เราชอบกินนะคะ เดี๋ยวเราระบายสีกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาระบายสีมังคุดกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนกันนะคะ ส้ม orange ค่ะ นี่ค่ะผลงานของเล่นเสร็จแล้วนะคะ ก็คือส้ม orange ค่ะ มังคุดค่ะ mangosteen ค่ะ นี่ค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้าสวยแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม ช่อง Aunpun Unseen channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ก็ให้เจอกันกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย